ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ผม TOKU.J กับรายการ Ultra บ่น Talk ในซีซั่นที่สอง อี พี ที่หนึ่ง วันนี้เรามีแขกรับเชิญถึงสองท่านด้วยกัน นั่นก็คือคุณไมค์จาก UltraKaijuTH และน้อง Brownies ส่วนการดำเนินรายการนั้นจะเป็นอย่างไร ทุกคนไปรับชมได้เลยครับ
มามา
บอกแล้วว่าอะไรมันกระทันหันไปหมดเลยเออรวน
เออ ใช่ใช่
ระบบรวน
อ่ะ ตอนนี้ก็มีข่าวดีสำหรับชาวอุลตร้าหลายๆท่านนะเนาะเพราะว่าทางซูเปอร์ยาได้ปล่อยตัวอย่างอุลตร้าแมนคนใหม่มา คืออุลตร้าแมนโอเมก้าเออ ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นเลยเนี่ย ผมอยากพูดเรื่องเรื่องแรกเลยคือด้านดีไซน์ ทางคุณไมค์กับคุณบาวคิดว่าไงครับ
ถ้าสำหรับผมนะ ผมรู้สึกแบบ ไม่ติดอะถึงแม้แบบเคยเคยอะไร เรียกว่าเหมือนเคยกลัวว่าแบบหน้าแดงแบบเบต้าสเมสอะมันจะแบบเอ้ยมันจะใช่อะมันจะเข้าอุลตร้าแมนเหรอวะ ยกเว้นเซิร์ชอะเออเซิร์ชยังพอเข้าพอมาไอ้ตัวใหม่อะแบบ ก็กลัวแอบกลัวเหมือนกันว่าแบบหน้าตามันจะแบบ เฮ้ยมันมันได้เหรอวะแบบ เหมือนใส่หน้ากากไงพูดว่าเหมือนใส่หน้ากากมวยปั้มอย่างเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยเอาจริงดิ มันจะมาซ้ำกับเบต้าสเมสเหรอแต่แบบ พอเปิดตัวมาจริงๆเฮ้ย ไม่ติดนะคือแบบดีเลยอ่ะให้แปดเต็มสิบเลยผมอะ ดีไซน์
ส่วนคุณบาวครับคุณบาวว่าไง
อ๋อ คืออันนี้คือเนื่องจากว่าเอ่อผมเชียร์ด้วยความที่ผมเชียร์อุลตร้าแมนขึ้นใจแล้วเพราะผมเป็น ตั้งแต่เด็กยันโตนะเออก็ พอหลุดข่าวโอเมก้าเนี่ยรู้สึกว่า ตอนแรกตอนที่ได้ยินชื่อผมยังรู้สึกว่าแบบว่าเออมันดู ความรู้สึกส่วนตัวมันดูแบบทะแม่งทะแม่งไงก็ไม่รู้เพราะมันดูแบบ เอ๊ะมัน ชื่อมันดูแปลกๆอะไรเงี้ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็พอเริ่มมีอ่าข่าวหลุดเนาะอย่างที่แบบว่าพี่ไม้พูดว่าเออแบบเฮ้ยเออมีสารหลุดมาว่าเอออุลตร้าแมนคนใหม่เนี่ยจะแบบว่ารูปร่างลักษณะแบบว่าโดยรวมจะมีความเขาเด่นๆก็คืออ่าหน้ากากเนาะหรือว่าตัวหน้าแดงๆอะไรเงี้ย แล้วแบบคนก็แบบเออแบบว่าไงเดี๋ยวเริ่มแตกตื่นเพราะว่าเฮ้ยมันจะแบบดูเหมือนอะไรนะเบต้าสแมชใช่ไหมอุลตร้าแมนแซดเบต้าสแมชแล้วก็เซเอิร์ธเห็นคนพูดถึงเซเอิร์ธบ่อยมากก็เลยคิดว่า เออ มันก็แปลกนะส่วนตัวแบบมองว่าแปลกมากเพราะเราไม่เคยเห็นแบบหน้าแดงๆเลยอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ชั่งใจอะไรมากเพราะว่าเรายังเชื่อหูไว้หู จนกระทั่ง การมาของตัวเต็มเนาะภาพหลุดก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีตัวอย่างของวันที่แล้วก็พอเห็นภาพหลุดแล้วเหมือนกัน <chuckles> เหมือนเหมือนเหมือนพี่มายเลยแบบเออดูดีนะดูดีนะตอนแรกแบบเราเรามองมองแบบว่าหลายรอบอะเรามองหลายแบบหลายมุมมากว่าเฮ้ยมันจะดูดียังไงวะอะไรเงี้ยตอนแรกแบบมันดูแหม่งๆอะแต่แบบพอเริ่มดูไปเรื่อยๆแล้วมันเออมันก็อาจจะได้แหละอะไรเงี้ยพอตัวอย่างดูได้ตัวตัวอย่างเต็มๆผมรู้สึกว่าองค์ประกอบมันครบเลยอะเฮ้ยเออชอบชอบชอบดูดีเลยครับดูดีเลยนะทั้งกิมมิคอะไรคือมันดูดีมากก็เหมือนกับพี่มายเลยครับแปดเต็มสิบเหมือนกันใช่ครับดูโดยรวมแล้วดูดีเลยใช้ได้ครับ
อันนี้ก็มาถึงส่วนตัวผมเลยเนาะ
ครับ
ผมถามว่าชอบไหม พูดตรงๆเลยว่าชอบมาก มากถึงขั้นที่แบบ อยากจะ pre-order ของเล่นไวๆอ่ะ ด้วยความที่ว่าเกิดมาในยุคแบบ อ่ะ หลักๆเลยอ่ะ ถ้าเรารู้จักแก๊งการ์ตูนก็ต้องเป็นทางอุลตร้าแมนเซิร์ชเนาะที่เอารถมีเดียเอาเข้ามาฉายจำได้ไหม
อืมใช่ของโรส
ใช่ของโรส ผมอะชอบเซิร์ชอยู่แล้ว
เหรอ
พอเซิร์ชแม่งมันแปลกตรงที่ว่าหน้าแม่งมันแดงแบบทั้งหน้าเลย เออ แต่ไอแนวแนวเนี้ยมันก็เคยมีตั้งแต่เรดแมน เรดแมนจนมาก่อนที่จะมีตัวอย่างหลุดโอเมก้าเนาะหรือภาพหลุดอ่ะ ก็ไปทางไอเนี้ยอะไรนะอุลตร้าแมนแซดเบต้าสแมัชซึ่งถ้าพูดถึงเซตเบต้าสแมัชอ่ะผมเฉยๆกับการดีไซน์ที่ว่าใส่แบบหน้าแดงๆเข้ามาเป็นหน้ากากอย่างเงี้ย แต่กับโอเมก้าพอผมเห็นแล้วอ่ะผมชอบมันเป็นอะไรที่แบบมันลงตัวนะ ดีไซน์มันดูทั้งตัวคือเรียบแบบมันไม่เยอะจนเกินไป มันเป็นความเรียบง่ายที่แบบมันมีเสน่ห์ดึงดูด แต่ผมไม่ชอบแค่แผงอกอย่างเดียว
อืม
จริง คือไม่ชอบแผงอกสีฟ้า <laughs> แต่ทั้งหมดอะชอบ จริง อยากให้มันแบบเปลี่ยนสีฟ้าเป็นแบบสีอะไรก็ได้อะที่ว่า
อืม
หรือทางที่ดีที่สุดอะทำเหมือนเป็นตุ่มๆเหมือนอุลตร้าแมนเซเว่นอะเห็นไหม
อืม
โอ้อารมณ์แบบไม่ต้องมี
อืม
Color Timer เงี้ยเหรอ
เฮ้ยมี Color Timer สิ <laughs> แต่หมายถึงว่าแผงอก
อ๋อแบบว่า
อ๋อ
เฉยๆอ่ะ
ต้องแผงหรือเปล่า
นึกว่าไม่มี
เออ
อ๋อ
แต่ถามว่า
อารมณ์แบบทาโร่เหรอถ้างั้นอะ
ทาทาโร่เออทาโร่มันมันแผงอกมันเป็นตุ่มสีเหลืองเนาะแต่เซเว่นมันเป็นแบบอะไรนะสี่เหลี่ยมๆเล็กๆแบบเล็กๆเล็กๆวางตรงแผงอ่ะ
อา มันเหมือนแผงโซล่า <chuckles> แผงโซล่า
เออแผงโซล่าใช่ใช่ใช่ถ้าว่าทำอย่างนั้นมา
อารมณ์
ผมว่าเข้านะแต่เออก็อย่างว่าแหละเรื่องดีไซน์อ่ะผมให้อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า เต็มสิบ
โอ้โหมีจุดห้าด้วยวะ
อืม
ใช่มีจุดห้า
อ่าอีกนิดนึง
ลบลบศูนย์จุดห้าก็ตรงแผงอกนี่แหละ
ตัด Color Timer ออก
เฮ้ยอย่าตัดสิ
ตัดแผงออกได้สิบเลย
เออ
อ่ะพอพูดถึงตัวดีไซน์อุลตร้าแมนไปแล้ว สิ่งที่พลาดไม่ได้เลย คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการแปลงร่างอย่างโอเมก้าสแลกเกอร์
อา
อา
<chuckles>
เออ นี่แหละจุดเด่นที่แบบผมเห็นในตัวอย่างแล้วโคตรจะว้าวอ่ะ อันนี้ผมให้สิทธิ์น้อง Brownie พูดถึงเรื่องของโอเมก้าสลักเกอร์ก่อนเลย
โอ้ย โอยมา ขอบคุณมากครับ โอ้ เป็นเกียรติมาก อา คืออันนี้ผมขอเปิดก่อนเนาะ คือ เอาอุปกรณ์แปลงร่าง อา ตอนแรก ตอนแรกที่ยังไม่ได้เห็นนะ ตอนที่เห็น อ่า พร้อมกันใน teaser เนาะ เฮ้ย มัน มันแปลกมากในยุคนี้เลยนะ แบบว่า คือ คือแบบมันเป็นฟีลที่แบบผมไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้วอะ กับการได้เห็นแบบว่าอุปกรณ์แปลงร่างที่แบบว่ามันเล็กกระทัดมืออะ ปกติเราคือแบบในยุคนี้เราคือเห็นว่ามันเป็นแบบ โอ้โฮ เป็น <chuckles> เป็น มันใหญ่เทอะทะแบบเต็มไม้เต็มมือมาก
ใช่
แต่ว่าอันนี้มันแบบเป็นอันเล็กกระทัดรัด แบบดูเป็น มัน มันโฉบเฉี่ยว มันแบบ เออ มันนี่สิแบบมันควรเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าเราแบบว่าไงดี ร่างสถิตควรเก็บแอบไว้ได้แบบดี ๆ เลยอะ แบบ แบบแอบไว้แบบในเสื้อ ในแบบกางเกง อะไรก็ว่ากันไปอะ เออ มันให้ฟีลแบบว่า ให้ผมแบบกลับไปย้อนเห็น Ginga อีกรอบหนึ่งเนาะ ที่เป็นแบบว่าอุปกรณ์แบบกระทัดรัด แบบไม่เต็มไม้เต็มมือมาก ของ ของอะไรนะ เอ่อ ของ Trigger ถามว่ามัน มันได้ไหม มันก็ได้แหละครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังแบบ ยังอะไรอยู่อะ มัน มันติดนิดหนึ่งอะของไอ้ Trigger อะ อ่า Spark Lane ซึ่ง อ่า ในตัวดีไซน์ของเล่นนี้ผมชอบมาก คือที่บอกว่ามันมีข่าวหลุดที่บอกว่าอะไรนะ อุปกรณ์แปลงร่างของ อ่า Ultraman Omega เนี่ยจะเป็นแบบว่าคือ Slugger เนาะ ตัว Slugger ของเขาเลย ตอนแรกยังแอบงงอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะ มันจะออกแบบยังไงวะ ให้มันแบบ มันมีกิมมิคของ กิมมิคแบบเล่นได้เยอะๆอะ เออ ตอนแรกมองไม่ออกเลยว่า เอ๊ะ มันจะมาเป็น Slugger ได้ยังไงวะ แต่พอได้เห็น โอ้โฮ ซื้ออะ <chuckles> คือซื้อเลยอะแบบ คือแบบ โอ้โฮ มันดีมาก มันดีมากอะ ความรู้สึกที่แบบเนี้ยที่ผมไม่ได้รู้สึกมานานแล้ว ตั้งแต่ของเล่นอะไรนะ Z ออก คือผมแบบว่าไม่ค่อยมีอารมณ์แบบว่าอยากซื้อแล้วอะ อะไรเงี้ย
อันนี้ผม
เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ผมเห็นด้วยกับคุณบาวอันนี้จริงเลย
เออ ใช่ครับ คือแบบมันดูดีมาก แล้วดูครับ คือมันไม่ได้มาเป็น gimmick เล่น ๆ มันมี อ่า เขาเรียกอะไรนะ มี เขาเรียกว่า accessory เพิ่ม อ่า ตัวอะไรนะ ตัวของ Omega Meteor เนาะ เฮ้ย อันนี้เท่ แล้วแบบมัน มัน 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 reference หลายอย่างมากอะ ผมแบบอยากพูดเยอะมากเลย แต่ก็เอาเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ คือแบบชอบมาก โฉบเฉี่ยว เท่ กระทัดรัด พระเอกถือคือแบบ อื้อฮือ นี่แหละ <chuckles> อะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
อ่าแล้วคุณไมค์มีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับ
ผมก็คล้ายๆน้องบาวนะตอนแรกที่เขาบอกว่ามีข่าวหลุดว่ามันจะใช้ Slugger แปลงร่างผมนี่บอกฮะแปลงไงวะมันจะเอาไอ้ที่แบบอยู่อารมณ์นึกถึงอุลตร้าเซเว่นแม่งเอา Slugger แปลงร่างมันจะทำยังไงวะเอาไปเสียบไว้บนหัวอย่างเดิมเหรอหรือมันต้องแบบแล้วมันจะมันจะเล่นอะไรได้วะ Slugger ปาออกไปเหรอ
เดี๋ยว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 นะผมขอผมขอคัดนิดนึงเอ่อไมค์เคยคุยกับผมเรื่องนี้มาก่อนถูกไหม
เออ เออ
อ๋อ
แล้วผมนั่งขำอ่ะจริงๆคือไม่ไม่พูดคำนี้เลยว่าเอ้ยมันเป็น Slacker ของเซเว่นใช่ไหมแล้วมาแปลงร่างเป็นไงเชื่อไหมภาพในหัวผมอ่ะคือแปลงร่างแบบหยิบไอสแลกเกอร์มาแล้วแบบปักอยู่ที่หัวตัวเองแล้วแปลงร่างอ่ะ
แล้วเสียบบนหัว <chuckles> แล้วเสียบบนหัว <chuckles>
เออ
คือมัน <chuckles> ฟีลเหมือนเซเว่นใส่แว่น อย่างงี้เปล่า <chuckles> แบบใส่ง่าย
อืม
ๆอืม
เออ
ดื้อ ๆ เลย อะไรงี้
อันนั้นใส่แว่นอันนี้เสียบบนหัวผม what the fuck
<chuckles> เฮ้ย ฮาว่ะ
หาจริง
แล้วในด้านอื่นๆไมค์คิดว่าไงบ้างล่ะ
อันนี้ผมว่าเออมันกระทัดรัดมือดีนะมันให้อารมณ์แบบเออซ่อนไว้ในเสื้อได้เว้ยมันไม่ได้แบบโอ้โหวิ่งมาแบบกลัวใครไม่รู้ว่าเป็นอุลตร้าแมนอะเคยเห็นของเซ็ตของของเซ็ตโอ้โหแบบอันใหญ่ขนาดนั้นยังไม่เอะใจกันอีกเหรอว่าแบบเออมันใช่มันไม่ใช่ของของหน่วยอะมันไม่ไม่มีใครเอะใจเลยอะเออแต่พอมาเออเป็นเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมันซ่อนได้นะเว้ยเอาจริงใส่ไว้ในแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันคืออะไรอะแต่
เออ
ของผมคือตอนแรกอ่ะมันจะมีดีไซน์หลุดออกมาถ้าทุกคนเคยเห็นนะมันมันจะมีรูปภาพอะรูปวาดอะ
อืมใช่ใช่
อันนั้นอันนั้นมันจะเป็นคร่าวๆเออผมรู้สึกแบบเออถ้าดีไซน์เป็นงี้จริงมันผมว่าผมรู้สึกแบบเออไม่โอเควะมันทำไมเป็นอย่างนั้นวะไม่เท่เลยวะแต่พอมาของจริงเออเฮ้ยอ๋อมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบเหมือนในรูปในรูปมันคือเหมือนเป็นมุมมองของเขาใช่ปะว่าเห็นมันแบบมันบานออกมาเป็นแบบนั้นอะไม่ได้ detail ละเอียดแต่พอมาเห็นว่าเออมันใช้อะไรนะโอเมก้าเมเทโอเมเทโอเอ้ยเมอะไรวะ
Meteor ครับ
ห่อเมเทโอ
อืม
ไอ้ที่มันเป็น
พอมาใส่ปุ๊บเออ
เอออ๋อไอ้ไอ้ที่เป็นคริสตัลใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่พี่
เอามารูดใส่แบบเฮ้ยไม่ไม่ได้เล่นแค่แบบอยู่ดีๆมาถือแล้วก็โชว์นี่หว่าอ๋อมันต้องมีอันนี้แล้วแบบพอกางออกเสร็จเออโหเท่เลยดีไซน์นี้ผมว่าโอเคสวยงามและยิ่งตอนฉากที่เรียกออกมานะรู้สึกแบบเออ
โอ้
คิดได้ไงวะ
อืมใช่ใช่โคตรเท่
จริงจริงคิดเหมือนกันเลยแบบ เฮ้ย โคตรเท่แบบ โอ้โฮ ปาออกมา ใครจะไปคิด
<laughs>
อะไรเงี้ย ใครจะไปคิด
ปลาแม่งปลาออกมาเฉยเลยอ่ะ
เออ
โอ้สุดยอด
อ่าส่วนของผมเนาะคิดแบบเดียวกันกับทุกคนเลยแต่ที่ชอบที่สุดก็อย่างที่พูดตอนที่เรียกไอไออะไรนะโอเมไอโอเมก้าสแลกเกอร์ออกมาถามว่าการเรียกอุปกรณ์แปลงร่างจากร่างกายร่างกายร่างเออเออคนสถิตอะเนาะมันก็มีแบบอ่ะซีรีส์ที่ผ่านมาคืออาร์คอะแต่
ใช่
ทำไมผมชอบแบบชอบไอการเรียกอุปกรณ์เงี้ยมากกว่าอาร์คตรงที่ว่าอาร์คอะมันจะต้องมาบิดเป็นลูกบิดถูกไหม
อื
<chuckles>
ม
เออแล้วแบบกว่าจะแปลงร่างเสียบคิ้วเข้าไปปุ๊บแล้วแม่งก็ต้องมาบิดความรู้สึกแบบ เออมันก็ดูยุ่งยากดีเนาะมันก็เหมือนกับซีรีส์ที่ว่าขายของเล่นที่ผ่านๆมา แต่พอมาเห็นของโอเมก้าในตัวอย่างคือเรียกสลักเกอร์มาปั๊บโดยแบบท่าที่ท่าแบบเดียวกันกับที่เซเว่นปาสลักเกอร์อ่ะอ่าแล้วพอมาถึงมือปุ๊บหยิบไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้โอเมก้าอะไรนะ
อืม อืม เมเทโอ <chuckles>
วิดีโอครับ
เออเมเทโออ่ะเสียบปุ๊บแล้วมันก็กางแล้วก็ชูขึ้นฟ้ามันเป็นอะไรที่โคตรเท่นะ แล้วด้วยตัวของเครื่องแปลงร่างมันก็กระทัดรัดอยู่แล้วอ่ะแล้ววิธีเรียกหรืออะไรอ่ะมันดูแบบ
เร็ว
ให้เร็ว คือแบบ
<chuckles>
สัตว์ประหลาดมามึงไม่ต้องมาโชว์อะไรมากมายอะแบบวิ่งก็ได้นะวิ่งวิ่งปุ๊บจับเรียกโยนมายัดใส่มือแล้วก็อะไรนะ ไอไอไออะไรนะไอโอเมก้าอะไรนะ
<chuckles>
โอเมก้า Meteor
เออโอเมก้าวิดีโอความจำ
<laughs>
คนดูมีปัญหากับการเรียก
น้อยหน่อยไม่ได้อัดคลิปนาน
<chuckles>
แล้วเสียบยัดเข้าไปแล้วก็วิ่งชูแปลงร่างมันก็ยังดูเท่นะ
<chuckles> ข้ามไป
ถือว่าแบบผมโคตรให้ผ่านเลยอะส่วนเรื่องดีไซน์นี่ไม่ต้องพูดถึงอย่างที่แบบเราเราแบบความคิดเห็นตรงกันอะ ส่วนเรื่องคะแนนของดีไซน์ผมให้ที่เหมือนเดิมเลย สิบเต็มสิบ
โอ้โหได้สิบเต็มสิบ
จริงครับ ผม ผมให้เลย สิบ เต็ม สิบ เหมือนกันครับผม
อืม
ไอ้อุปกรณ์แปลงร่าง เพราะแบบ คิดไม่ถึงอะ <chuckles> มันแบบ คือแบบมันคิดไม่ถึงจริง ๆ อะว่าแบบว่า เออ มันรูปร่างมันจะเป็นยังไงอะเนาะ
ใช่ แล้วคุณไม้คุณไม้ให้กี่คะแนน
นี่นี่นี่ ผมให้อืม ผมว่าให้เก้าจุดห้า <chuckles>
เก้าจุดห้า
เผื่อไว้อีกอะ <chuckles> เผื่ออีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ทำไม ทำไมพี่ไมค์คิดว่ามันแหม่ง ๆ อะครับ
ผมว่าที่ว่ามันแหม่งแม่งมันน่าจะด้วยความที่แบบมันเกือบจะ ที่เรียกว่าไงมันเป็นดูสมจริงนะถ้าถ้าเทียบกับที่พี่เจพูดอะเรื่องของอาร์คที่แบบกว่ามันจะเรียกออกมามาบิดเหมือนแบบเหมือนคนทำไม่เป็นด้วยมันดูแบบไม่ flow เลยอะมันดูแบบมาหมุนไอ้เหม็นแบบหมุนถูกหมุนผิดเปล่าวะ แต่พอมาเป็นในตัวเนี้ยแบบมันเรียกออกมามันรู้สึกแบบมันคือของกูอะกูแปลงร่างเป็นแน่นอนอะ
เออ
<chuckles>
อืม
<laughs>
มันจะมาหมุนแบบอาร์คมันจะมองใช่ไหมมันใส่แล้วมันจะมองเอ้ยมันหมุนถูกป่าวะมันอารมณ์ให้แบบเหมือนเหมือนประหม่า <chuckles>
เออ <chuckles>
ใช่ใช่
เออแต่พอมาเป็นโอเมก้ามันดูแบบเรียกฟุ๊บฟุ๊บใส่ปุ๊บปุ๊บโชว์แปลงร่างเลยเออแต่ผมแค่แบบแม่งแม่ง ตรงที่แบบ ถ้าเอาตามหลักแล้วมันมันจะแปลงร่างก็แปลงร่างได้เลยแต่รู้สึกแค่มันต้องเอาไอ้นั่นอะเอออะไรนะโอเมก้าเมเทโอใช่ไหม <chuckles>
ใช่ <laughs>
เออ รู้สึกว่า มันมันจะต้องแบบเอาเอามาจากจี้แล้วมาใส่อีกทีมันก็เลยเหมือนแบบเออยุ่งยากแล้วสมมติแม่งทำหายขึ้นมามันจะหาเจอป่าวะอันก็ติกเดียวเอง
เออ
อืม
เออ จริง ๆ
เฮ้ยแต่ผมชอบความกระทัดกระทัดรัดของอะไรนะโอเมก้าเมทีโอนะมันไม่เหมือนไอ้นั่นน่ะของอาร์คอะมันเป็นคิ้วลูกใหญ่อะซึ่งจริงๆแล้วลูก
มันเริ่มเลย <chuckles> ปาหัวหมาแตกอะ
เออ รุ เออ โคตรใหญ่
ลูกใหญ่อะมันหายกว่าไอ้ที่เป็นจี้ห้อยคอนะจี้ห้อยคออะถ้าแม่งแบบถ้าไม่ไม่มีคนไปดึงมันก็ไม่หายถูกไหมแต่อาร์คคิ้วอะ
อืม
แค่แบบอย่างเช่นตกน้ำหรือสะดุดอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยแปลงวิ่งแปลงร่างอยู่แล้วสะดุดตกหา
โอ้โห
<laughs>
ยก็มีโอกาสนะ
Say goodbye
หายากเพราะว่า
อืม
ตกพังมากกว่าของอาร์คอะอันใหญ่จัด
<chuckles>
จริง แล้วปัญหาของเล่นของ ARK คือแบบว่า คือเห็นว่าปัญหาของเล่นของ ARK อะ มัน มันรุนแรงมากเลยนะ คือแบบ
อืม
คือยังไงอะ มัน มัน <chuckles> มันเหมือนรูบิกอะ แล้วแบบเด็กเขาบางทีคือแบบว่าฟังก์ชันในการที่แบบว่าเขาแบบจับเล่นจับอะไรมันก็ยากอะเนาะ
หมุนหมุนไม่เป็น
เออ แบบ
<chuckles>
ใช่ คือ แบบ
แม้แต่ในเรื่องอะ
หรือว่า Kubo เขาออกแบบมาแล้วเหรอ?
เออ อย่างที่ผมพูดอะว่าในเรื่องอะมันยังดูแบบยูมะมันยังดูประหม่าในการหมุนอยู่เลย
อืม
มันดูไม่แบบมันใช่ของกูเปล่าวะ
อืม
น่าจะแบบ
จริง
แต่ของอเมริกานี่เคยดูดู
เก่งด้วย
smooth จัดเลยอะ
ใช่ ๆ มันดูแบบเออเนี่ยคือที่แปลงร่างของกู ดูเอาไว้ อะไรเงี้ย
เอาจริงๆนะเผลอๆแบบรุ่นรุ่นพี่เลยว่าคงต้องมีอายกันบ้างอ่ะ
จริง
<chuckles>
<chuckles> เออเห็นด้วย
เออ
<chuckles> เห็นด้วยจัด ๆ เลย
ไอ้ที่มีอายแน่ๆนี่ที่ที่ให้ผมคิดได้เลยนะอ่าแซดละอาหนึ่งคนแซดแล้วก็อะไรนะทิกเกอร์ทิกเกอร์ก่อนเลยทิกเกอร์แม่งมันเป็นปืนอ่ะอ่าแดกเกอร์มันก็เรียกออกมาจากตัวได้อะเนาะเออเออเบซ่า
คือแบบ เบซ่า
พี่ Decker มัน มันโดนล้ออะ มันโดนล้อเป็นแก้วกาแฟนะ พี่ คือแก้วกาแฟเลยอะ
เออเหมือนจริง
ข้างแก้วกาแฟอะ
เหมือนเหมือนจริง
เออ
เหมือนจริง
เออ อันนี้คือไม่ให้อภัยเลยอะ แบบไม่ให้อภัยจริงจังเลยนะเนี่ย
<chuckles> แบบอุตส่าห์จะไม่คิดแล้วนะ
<chuckles>
<chuckles>
อ่าอ่าเดี๋ยวไปเรื่องต่อไปเลยเดี๋ยวจะยาว <chuckles> เพราะมันมันมีให้อะไรตำหนิเยอะแยะเลยอะอ่ะ
<chuckles>
<chuckles>
อีกหัวข้อหนึ่งเลยที่ว่ามันพลาดไม่ได้จริงๆคือเรื่องของสัตว์ประหลาด
อา
อ่า
แฟน ๆ
อันนี้อันนี้ผมขอพูดก่อนเลยนะจุดแบบผมดูตัวอย่างมาจุดสังเกตแรกเลยอะสัตว์ประหลาดมันมีคริสตัลบนหน้าอกเหมือน Color Timer ของโอเมก้าเนี่ยอยากรู้ว่ามันมีนิยามความหมายไว้ว่ายังไงแล้วทำไมถึงสัตว์ประหลาดมีคริสตัลแบบเดียวกับโอเมก้าอันนี้มันโคตรน่าคิดเลยว่ามาจากไอ้อะไรนะคริสตัลแบบเดียวกันหรือเปล่า เหมือนกับไอเนี้ยเหมือนอะไรนะจำถ้าจำจำได้ง่ายๆเลยก็คืออุลตร้าแมนแซดอ่ะมันจะมี medal ใช่ไหมอ่าเหมือนออฟจะมีการ์ดที่ว่าเป็นการ์ดสัตว์ประหลาดอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็น gadget ของสัตว์ประหลาดอ่ะเออผมโคตรอยากรู้เลยอะแต่ว่าเนื้อเรื่องมันแทบไม่ได้เปิดอะไรอ่ะแต่ละคนว่าไงบ้าง
อา ให้พี่มายก่อนไหม?
ผม ถ้าผมนะผมตี
เออ <chuckles>
ผมตีไว้สองอย่าง คือไอ้สัตว์ประหลาดที่เราเห็นเนี่ยมันชื่ออะไรนะ สัตว์ประหลาดดาวตก เล เล อะไรวะ เลกิเนสเหรอ
Leginas เออ Leginas Leginet เนี่ยไม่แน่ใจ
อ่า อีกที่ผมคิดอยู่หนึ่งประเด็นแรกก็คือมันมาจากดาวเดียวกับไอโอเมก้านี่แหละ
อืม
อาจจะแบบสัตว์ประหลาดที่ดาวเนี้ยอาจจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้และมีแบบ เอ่อ Color Tamer แบบเดียวกัน แบบเป็นคู่หูคล้ายๆของเบซ่าไอตัวนั้นอะฟาสโดรันอะ
อืม
อ๋อ
อืม
อ๋อเออๆ
อ่า แล้วก็มาใช้เป็นชุดเกราะ
ๆจริง ๆ
เออแล้วก็มาใช้เป็นชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือมันก็เป็นสัตว์ประหลาดธรรมดาเนี่ยแหละ
อืม
แล้วแบบ
อืม
มันต้องปราบก่อนแล้วก็ได้ชุดเกราะมาอะไรประมาณนั้นแต่ก็ติดที่ว่ามันมี
อ๋อ
Color Timer
อืมใช่
และอันสุดท้ายก็คือผมคิดว่าไอ้โอเมก้าเนี่ยแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดได้เปล่า
อืม เออ จริง คิดเหมือนผมเลย
อืม
เออ
ถ้าถ้าอย่างนั้นนะมันเท่ากับว่าย้อนไปอุลตร้าแมนกิงกะเลยนะเหมือน
เนาะ
reference ไปถึงกิงกะเลยอะ
ใช่
เออ ใช่หรือเปล่าวะ
เออ เพราะว่า เออ ผม ผม ค เห็นด้วย ผมเห็นด้วยกับข้อนี้ เพราะถ้า ถ้าเดานะ ใช่ มัน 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 มันบ่งจริง ๆ อะ มันบ่งบอกเลยอะ <chuckles>
<chuckles> มันมันดูไม่เป็นตัวร้ายเท่าไหร่นะไอ้ตัวเนี้ยมันมันดูแบบเหมือนจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวดีอ่ะ
ใช่ อืม
อืมนั่นแหละประเด็นหรือหรือหรือไม่ก็ต้องปราบก่อนแบบเป็นตัวร้ายเลยปราบแล้วก็ได้เกาะมันมา แต่มันก็อย่างว่าไม่งั้น
อืม
มันก็ต้องปราบทุกตัวแม่งก็ใส่เกราะได้ทุกตัวมันก็มันก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีกี่กี่ร่างนะอีกแต่ว่าไอตัวที่มันเป็นเกราะอะมันจะชื่อสัตว์ประหลาดดาวตกทุกคนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
เออซับไตเติลมันอ่ะมันก็เหมือนกับโอเมก้าที่เป็นเออดาวดาวตกลงมาเหมือนกันเออประมาณนั้นอาจจะแบบเป็นพรรคพวกพวกพ้องหรือเปล่า
เออ
เป็นพวกพ้องของโอเมก้าแล้วก็ยืมพลังให้ฉันทีก็เอามาเป็นเกราะได้อะไรประมาณนี้
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกผมไม่เคยคิดนะแต่ว่าจู่ๆมันมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา มันคล้ายกับ Pocket Monster เอ้ยเอ้ย Pocket Monster ของเซเว่นปะ
เออไอ
เพราะว่าด้วยความที่โอเมก้ามัน
เออ
ไอมอนสเตอร์แคปซูลอ่ะ
ref ref และเซเว่นเอ้ยเซเว่นเยอะมากเลยนะ
ใช่ ผมว่าอาจจะใช่นะแบบไอ้ตัวเนี้ยอาจจะเป็นอารมณ์แบบ
อืม
mid-class แต่พอแบบสู้ไม่ได้แล้วก็แบบเออเก็บแล้วก็มาแปลงร่างก่อนตอนตอนแรกอาจจะเรียกมาอะไรเงี้ย
อืม เออ
อืม
ๆ จริงว่ะ
เอ้ยเอาเรื่องนะ <chuckles>
เออ น่าสนใจ น่าสนใจ เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจ
ใช่ใช่ อ่ะแล้วก็อันเนี้ย
เอ้ย
ที่ว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ร่างมนุษย์ของโอเมก้าเนาะที่ชื่อว่า โซลาโตะ
อ๋อ อ๋อชื่อ
อ๋อโซราโตะ
อืม
ไม่ใช่ฮิมิยะจุนใช่ไหม
<laughs>
ใจเย็น
โอ้ เห็นหน้าแล้ว เออ จริง เห็นหน้าแล้วแบบคน ต ชื่อสั้น ๆ น่ะ ชื่อสั้น ๆ น่ะ เออ
ๆอืม
จินหรือเปล่า เขาอาจจะชื่อจินก็ได้นะ
ฮิมิยะจุน
ความทรงจำเขาเสื่อมนะ เอาจริง
ใช่ใช่เพราะว่ามัน
<chuckles>
มันแทบแบบ ref ref reference เซเว่นแบบจัดๆตรงที่ว่าคือเป็นเอเลี่ยนที่แปลงร่างเป็นมนุษย์มาอยู่บนโลก แล้วความจำเสื่อม
อืม
แบบเดียวกับเซเว่นแต่เซเว่นไม่ได้ความจำเสื่อม
เซเว่นแห่งความ
ต่อ
อืม
กล้าของใครนะจิโร่ไงจิโร่ไปก๊อปหน้ามาเลย
<chuckles>
<chuckles> นายตกหน้าผา นายกล้ามากอะไรเงี้ย
<chuckles> ฉันจะก๊อปร่างนาย
<chuckles>
<chuckles>
เอ้ยมันมันไม่แน่ก็ได้นะ
สู้ต่อไป
เซเซเว่นตกหน้าผาใช่ไหมเออไอ้นี่อาจจะแบบตกอะไรดีวะตกสะพานปะ
เฮ้ยเขาตกมาจากฟ้าเลยพี่ไอ้เนี่ย
โอ้ ตกมาจากฟ้า
เขาตกมาจากฟ้าเลย
เอาตกมาจากฟ้าเหรอ
ร่วงมาจากฟ้าใช่คำเปยไงพี่คำเปยในตัวอย่างคือร่วงมาจากฟ้า
แล้วแล้วมัน แล้วประเด็นคือมันเอาร่างมนุษย์มายังไงวะ
ใช่ผมก็คิดอยู่มันต้องก๊อปเปล่า
หม่งโลกด้วยร่างอุลตร้าแมนไง
หรือ
มัน มันจะอารมณ์เดียวกับ Mebius ใช่ไหม มันต้องมีร่างที่แบบเห็นหน้าก่อนแล้วถึงจะก๊อป
เออ
แต่ส่วนที่ว่ามันไปก๊อปใครมาวะ
ใช่
เออนั่นสิ
สมมติไงว่าสมมตินะสมมติอุลตร้าแมน
อะไรพี่คิดอะไร
โอเมก้าแบบสู้อยู่ในอวกาศแล้วตกลงมาแล้วเอ คนที่ว่าโอเมก้ามันก๊อปร่างมากำลังโดดตึกอย่างเงี้ย แบบฆ่าตัวตายอ่ะ
<chuckles>
โอ้โหโอ้โหเรทเรทสิบสิบห้าบวก <chuckles> ดราม่าจัดขนาดนั้นแบน <chuckles> ญี่ปุ่นมีแบนแน่
หรือ
เขาอ่อนไหวมากเลยนะพี่เรื่องฆ่าตัว
หรือหรือ
ใช
ตายอะ
่
คอตตอ
อืม
หรืออีกอันหนึ่ง ก็คือ Omega ตกลงมาแล้วโดนคนตายแบบ ฮายาตะ <chuckles>
เออ
ไอ้เหี้ย
เออฟิลนะเออน่าจะใช่นะ
คือคือความ อิมอิมแพกนี้อิมแพกไม่ไม่ต่างจากอันที่พี่พูดเลยนะเมื่อกี้นะ
โอ้ ไม่ฉันทำความผิด
เฮ้ยพี่
ฉันต้องก๊อปร่างนายไปปกป้องโลก
กล้า
<chuckles>
<chuckles> ใช่ใช่